Alien Romulus คือภาพยนตร์แนวไซไฟสยองขวัญภาคต่อในแฟรนไชส์ Alien ที่คราวนี้จะเป็นการเล่าเรื่องราวรอยต่อในช่วงเวลาที่ขาดหายไปของจักรวาล Alien และก็จะยังเป็นการขยายความเป็นไปได้หลายๆอย่างในแบบที่เราไม่เคยรู้มาก่อนอีกด้วย นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูว่าในภาพยนตร์ Alien Romulus ปี สองพันยี่สิบสี่ จะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจ และคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชมก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ ซากที่ถูกทำลายของยาน ยู เอส ซี เอส เอส Nostromo ในตอนต้นของภาพยนตร์เราจะสามารถเห็นซากที่ถูกทำลายของ ยู เอส ซี เอส เอส Nostromo ปรากฏออกมาได้ในอวกาศ โดยนี่ก็จะถือเป็นยานจากภาพยนตร์ต้นฉบับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่เป็นภาคแรกสุด อีกทั้งพิกัดการค้นหาที่พบเจอยานก็จะยังเป็น เซตา ทู Reticuli ซึ่งเป็นพื้นที่ระบบที่แลมเบิร์ตตัวละครในภาคดังกล่าวบอกว่าลูกเรือ Nostromo ถูกปลุกขึ้นมาตรงจุดนั้นเพื่อตอบสนองต่อสัญญาณขอความช่วยเหลือก่อนจะนำไปสู่เหตุการณ์สุดสยองที่ดาว แอล วี สี่สองหก Artificial Person ในตอนที่แอนดี้ซึ่งเป็นดรอยนั้นบอกกับคนอื่นๆว่าเขาชอบให้ถูกเรียกว่า Artificial Person ซึ่งเป็นคำเรียกดรอยหรือมนุษย์เทียมที่สุภาพมากกว่าที่เขาจะถูกเรียกว่า Synthetics ที่เหมือนกับการใช้เรียกคนเหล่านี้ว่าเป็นคนสังเคราะห์คล้ายกับสิ่งของนั้นคำว่า Artificial Person ก็จะถือว่าเป็นคำที่บิชอปดรอยที่เคยปรากฏออกมาในภาพยนตร์ภาคที่สองเคยพูดออกมาก่อนแล้วว่าเขาเองก็สะดวกใจให้เรียกแบบนี้เหมือนกันในตอนที่เขาได้รู้จักกับริปลีย์บนยานสุลาโก มาเธอ ในช่วงของการสำรวจนอสโตรโมเราจะสามารถเห็นการอ้างอิงถึง เอ ไอ ที่ควบคุมยานอย่างมาเธอปรากฏมาอีกครั้งได้ ซึ่งในภาพยนตร์ภาคแรกจะมีการใช้รุ่นมาเธอ หกพัน แต่สำหรับในภาคโรมูลัสระบบก็จะพัฒนาไปถึงมาเธอ ไนน์เทาซันด์เข้าไปให้แล้ว เพื่อสะท้อนว่าในโลกของเอเลี่ยนนั้นมนุษย์จะยังคงพัฒนาระบบไปเรื่อยๆแบบไม่สิ้นสุดไม่ต่างกับสังคมในโลกของเราจริงๆอีกด้วย Hadley's Hope ในตอนเปิดเรื่องที่เราจะได้มีโอกาสเห็นอาณานิคมเวแลนด์ยูทานิแจ็คสันสตาร์โคโลนีเป็นครั้งแรกเราจะสามารถเห็นรายละเอียดบางอย่างเหมือนกับที่ปรากฏออกมาในอาณานิคม Hadley's Hope ในภาพยนตร์ภาคที่สองปรากฏออกมาได้ไม่ว่าจะเป็นป้ายบาร์สีแดงไปจนถึงสโลแกนคำว่า Building Better Worlds ตามข้างทางเหมือนกับอาณานิคมดังกล่าวด้วยซึ่งนี่ก็จะเป็นการบอกเราได้ว่าอาณานิคมแต่ละที่ตามดาวต่างๆส่วนใหญ่จะมีอะไรที่คล้ายๆกันสำหรับการเอาไว้รับรองประชากรที่ใช้ชีวิตไปวันๆรอยซากเอเลี่ยน สำหรับรอยซากเอเลี่ยนที่ยานค้นพบของเวแลนด์ยูทานิดึงเข้ามาในยานของตัวเองนั้นรอยของซีโนมอฟที่หดตัวอยู่ก็จะถือว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพวาดหนังสือเรื่อง Necronomicon ของศิลปิน เอช อาร์ Giger บิดาผู้ให้กำเนิดซีโนมอฟผ่านงานออกแบบของเขาแบบชัดเจนมากๆซึ่งการปรากฏของซีโนมอฟในลักษณะนี้ก็จะถือว่าเป็นครั้งแรกๆในแฟรนไชส์อีกด้วย เครื่องกำเนิดไฟฟ้า ในตอนที่เหล่าตัวเอกอย่างแอนดี้ เรน ไทเลอร์ และบิยอนต้องเดินทางเข้าไปเปิดสวิตช์ระบบไฟเพื่อเปิดประตู และทำให้ระบบต่างๆกลับมารันอีกครั้ง แต่เราจะเห็นได้แบบชัดเจนเลยว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็จะถือว่ามีการดีไซน์ให้ออกมาเหมือนกับในเกม Alien Isolation แทบจะทุกประการ ซึ่งนี่ก็จะถือว่าเป็นเกมภาคที่เราต้องเล่นเป็นอแมนดา ริปลีย์ที่ออกตามหาแม่ของเธออย่างเอเลน ริปลีย์ซึ่งหายตัวไปตั้งแต่ภาพยนตร์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า Stun Baton ในฉากที่บิยอนเกือบจะเอากระบองไฟฟ้าหรือ Stun Baton เข้าไปโจมตีแอนดี้ด้วยความตกใจ นี่ก็จะถือว่าเป็นอาวุธที่เคยปรากฏออกมาผ่านการดัดแปลงของเบรดตัวละครจากภาพยนตร์ภาคแรกสำหรับเอาไว้แจกลูกเรือในการตามล่าซีโนมอร์ฟส่วนในเกม Alien Isolation ก็จะมีให้ใช้งานด้วย แต่ท้ายสุดแล้วมันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นอาวุธที่ไม่ค่อยสร้างประโยชน์สักเท่าไหร่หากเอาไปใช้กับซีโนมอร์ฟจริงๆ ผ้าโพกหัวสีแดง สำหรับผ้าโพกหัวสีแดงที่ตัวละครบิยอนเอามาโพกหัวนั้นนี่ก็จะถือว่าเป็นรายละเอียดที่ถูกใส่เข้ามาเพื่อทำให้เรานึกถึงตัวละครนาวิกอย่างวาสเกสจาก Aliens ซึ่งเป็นภาพยนตร์ภาคที่สองโดยเธอก็จะถือว่าเป็นหญิงแกร่งที่สวมผ้าโพกแบบนี้เอาไว้ Blue Laser ในตอนที่กลุ่มตัวเอกขึ้นไปบนยานเราจะสามารถเห็นระบบสแกน Blue Laser ถูกใช้งานออกมาได้อีกครั้งเหมือนกับในภาพยนตร์ภาคแรกสุดที่ระบบนี้จะถูกใช้ในตอนสำรวจยานบนดาว แอล วี สี่สองหก ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนั้นแต่เดิมเลเซอร์สีฟ้านี้ก็จะถือว่าเป็น prop ที่ถูกยืมมาจากวง The Who ซึ่งใช้มันในการแสดงที่สตูดิโอข้างๆในตอนที่ภาพยนตร์ภาคแรกกำลังถ่ายทำอยู่นั่นเอง ลูกในท้องของเค สำหรับประเด็นที่น่าสงสัยว่าพ่อของเด็กในท้องของเคคือใครกันแน่เนื่องจากเธอจะเผยออกมาเป็นคำใบ้ว่าพ่อของเด็กคือผู้ชายแย่ๆที่เธอไม่อยากเอ่ยถึงก็เพียงเท่านั้นซึ่งตัวตนของผู้ชายคนดังกล่าวจริงๆแล้วก็จะเป็นบิยอนนั่นเองตามการเผยออกมาของทีมงานและผู้กำกับเนื่องจากในภาพยนตร์จะมีการแสดงออกมาแบบชัดเจนว่าบิยอนจะมีความห่วงใยเธอเป็นพิเศษในตอนช่วยชีวิตเธอซึ่งมันก็ถือว่าเป็นการเผยออกมาแบบอ้อมๆแล้วด้วย Big Chap ในตอนที่เราจะได้เห็นว่าซีโนมอร์ฟตัวคลาสสิกอย่าง Big Chap จะถือว่าเป็นตัวอย่างทดลองทางพันธุกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนสถานีโรมูลัสและรีมัสหลังจากที่ทีมตัวเอกเดินทางไปเจอกับมันแล้วนั้นเราก็จะเห็นด้วยว่าตะขอเกี่ยวที่ริปลีย์ยิงเข้าไปใส่ที่ตัวของมันก็จะยังคงคาเอาไว้ที่ตัวเหมือนเดิมก่อนที่ทางเวแลนด์ยูทานิจะไปจับมันมาทดลอง รายละเอียดของสถานีอวกาศ Renaissance Station สำหรับสถานีอวกาศ Renaissance Station ที่จะเป็นที่ตั้งของสถานีการวิจัยสองภาคที่เรียกว่าโรมูลัสและรีมัสซึ่งหนึ่งในนั้นถูกเอามาตั้งชื่อเป็นภาพยนตร์นี่ก็จะถือว่าเป็นการอ้างอิงไปถึงเรื่องในตำนานโรมันอย่างโรมูลัสและรีมัสที่เป็นลูกแฝดของเทพอย่างมาร์สเทพเจ้าแห่งสงครามที่จะถูกเลี้ยงดูโดยหมาป่าตัวเมียก่อนที่จะกลายเป็นตำนานการก่อตั้งกรุงโรมที่เต็มไปด้วยโศกนาฏกรรมซึ่งภาพดังกล่าวก็จะปรากฏมาบนโลโก้ของห้องทดลองอีกด้วย ซีโนมอร์ฟคำรามต่อหน้าตัวเอก ในฉากที่ซีโนมอร์ฟเข้ามาคำรามต่อหน้าเรนแต่ยังไม่ได้ทำอะไรเธอนั้นนี่ก็จะถือว่าเป็น moment ที่จะเป็นการอ้างอิงไปถึงภาพยนตร์ภาคที่สามของเดวิดฟินเชอร์ซึ่งซีโนมอร์ฟที่กลายร่างมาจากสุนัขจะเคยเข้าไปทำแบบนี้กับริปลีย์มาแล้วแต่มันก็จะไม่ได้ทำอะไรเธอเหมือนกันเนื่องจากในตัวของริปลีย์มีเลือดและเชื้อตัวอ่อนของซีโนมอร์ฟไหลเวียนอยู่ รองเท้ารีบ็อกตลอดทั้งเรื่องในภาพยนตร์เราจะสามารถสังเกตเห็นได้ว่าตัวเอกอย่างเรนจะทำการสวมรองเท้ายี่ห้อรีบ็อกซึ่งเป็นรองเท้าคลาสสิกในโลกจริงๆของเราที่มีต้นกำเนิดจากอเมริกามาอย่างยาวนานแล้วโดยเธอจะทำการสวมรุ่น Reebok บี บี สี่พัน ทู Mid เอาไว้ซึ่งมันจะถูกเลือกมาใช้งานเพื่อเป็นการยกย่องไปถึงตัวเอกอย่างเอเลนริปลีย์ที่เคยสวมรองเท้ายี่ห้อนี้แต่จะเป็นคนละรุ่นอย่าง Reebok Alien Stomper ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Alien ภาคที่สองแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามคู่สีของรองเท้าก็จะยังมีความเหมือนกันอยู่ดีจนทำให้ความรู้สึกของการได้เห็นเรนสวมมันไม่ต่างกับตอนที่แฟนๆได้เห็นริปลีย์สวมเลยเบื้องหลังของ The Offspring สำหรับตัวละคร The Offspring สุดสยองทางทีมงานก็จะได้ทำการใช้นักแสดงจริงๆเข้ามารับบทเพื่อผสมผสานเข้าไปกับ ซี จี ไอ อีกทีหนึ่งด้วยเพื่อความสมจริงโดยคนที่มารับบทก็จะเป็นโรเบิร์ตโบบร็อกซีอดีตนักบาสเกตบอลระดับมหาวิทยาลัยชาวโรมาเนียเนื่องจากเขามีส่วนสูงถึง เจ็ดฟุตเจ็ดนิ้วหรือราวๆ สองร้อยสามสิบเอ็ด เซนติเมตรแถมเมื่อเข้ามาแสดงจริงๆส่วนใหญ่ทีมงานก็จะเน้นไปที่การแต่งหน้าให้กับนักแสดงมากกว่าแล้วค่อยใช้ ซี จี ไอ ในส่วนของหางและช่วงล่างแทน เจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์รุกสำหรับเจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์อย่างรุกที่เป็นมนุษย์เทียมคนเดียวซึ่งรอดอยู่บนยานตัวหุ่นก็จะใช้โมเดลกันกับแอชมนุษย์เทียมที่ปลอมตัวมาเป็นเจ้าหน้าที่บนยาน ยู เอส ซี เอส เอส Nostromo ในภาพยนตร์ภาคแรกสุดซึ่งรับบทโดยเอียนโฮมมาก่อนแล้วแต่เนื่องจากตัวนักแสดงเสียชีวิตไปในปี สองพันสิบ ทีมงานจึงขออนุญาตที่จะใช้ ซี จี ไอ ในการสร้างใบหน้าของเขามาจากทางครอบครัวแทนส่วนเสียงพากย์นั้นก็จะให้เดฟ บี มิเชลเข้ามาพากย์แทน การพูดถึง Prometheus ในตอนที่ภาพยนตร์มีการนำเสนอสสารสีดำแบบที่เราเคยเห็นใน Prometheus ออกมาแบบชัดเจนเราก็จะได้เห็นเจ้าหน้าที่รุกพูดคำว่า Prometheus Fire ออกมาด้วยและเขาก็จะยังกล่าวถึงเรื่องที่ปีเตอร์เวแลนด์เสียชีวิตระหว่างออกตามหามันซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงภารกิจสำรวจในภาพยนตร์ Prometheus แถมเราก็จะยังได้ยินเพลงประกอบจากภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวดังขึ้นมาแบบสั้นๆอีกด้วย
Prometheus Fire. The divine gift to humanity.
เหตุผลที่ต้องชื่อรุกสำหรับไอเดียที่ว่าทำไมตัวละครรอยซึ่งจำลองมาจากใบหน้าของเอียนโฮมต้องมีชื่อว่ารุกนี่ก็จะเป็นไอเดียที่ทางทีมงานต้องการจะให้ชื่อของเขามาจากหมากบนเกมกระดานหมากรุกเยี่ยงรุกที่จะแทนค่าของตัวเรือนั่นจึงทำให้มันก็จะสามารถเชื่อมโยงไปกับชื่อของบิชอปจากภาพยนตร์ภาคที่สองซึ่งเป็นชื่อจากเกมหมากบนกระดานเหมือนกันแค่นั้นยังไม่พอตัวละครทั้งสองก็จะยังพบกับชะตากรรมตัวขาดสองท่อนเหมือนกันหลังจากเผชิญหน้ากับซีโนมอฟมาแล้วอีกด้วย Colonial Marines เอ็ม โฟร์ วัน เอ Pulse Rifle ในฉากที่เรนได้รับการแนะนำวิธีการใช้ปืน เอ็ม โฟร์ วัน เอ Pulse Rifle ซึ่งเป็นปืนที่เหมือนกับที่เคยถูกใช้โดยกลุ่มนาวิกโยธินมาก่อนนั้น วิธีการฝึกสอนแบบตัวต่อตัวจากไทเลอร์ก็จะถือว่าเป็นการแสดงความเคารพไปถึงฉากที่ฮิกส์เคยสอนริปลีย์ใช้ปืนแบบนี้มาแล้วใน Aliens ภาคที่ สอง ผ่านการที่เขาจะเข้ามาแนะนำมันแบบไกลๆนี่จึงถือว่าเป็นฉากที่มีการเคารพ moment แบบคลาสสิกออกมาได้ดีมากๆแม้ว่าตัวปืนจะมีลักษณะที่แตกต่างกันจากช่วงเวลาก็ตาม ไอเดียจาก Predator ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ในช่วงที่กลุ่มตัวละครมีไอเดียในการพรางตัวผ่านวิธีการปรับอุณหภูมิร่างกายเพื่อเคลื่อนตัวผ่านพวก Facehugger ผู้กำกับอย่างเฟเด อัลวาเรสก็จะเผยว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์เรื่อง Predator ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด จริงๆ จากฉากที่ดัชซึ่งรับบทโดยอาร์โนเอาโคลนมาทาตัวเพื่อรับมือกับ Predator มาแล้วแถมในช่วงเวลาหนึ่งทั้งสองแฟรนไชส์ก็ยังเคย crossover กันมาแล้วอีกด้วยประโยคสุดท้ายของแอชจาก Alien ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ในตอนที่รุกบอกกับกลุ่มตัวละครออกมาว่าเขาไม่สามารถโกหกเกี่ยวกับโอกาสรอดของตัวละครหลักได้แต่เขาก็จะขอแสดงความเห็นใจนี่ก็จะถือว่าเป็นประโยคสุดท้ายของแอชใน Alien ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่ถือว่าเป็นหุ่นรุ่นที่มีหน้าตาเหมือนกับรุกแบบเป๊ะๆเลยโดยในบริบทนั้นแอชก็จะพูดมันออกมาเนื่องจากเข้าใจแล้วว่าคนบนยานนอสโตรโมกำลังจะถูกซีโนมอร์ฟตามไล่สังหารจนหมดในเวลาหลังจากนั้นเพียงไม่นาน
I can't lie about your chances, but you have my sympathies.
ฉากจบที่คล้ายกัน ในช่วงท้ายของเรื่องฉากต่อฉากที่เกิดขึ้นมันก็จะถือว่าแทบจะเหมือนกับภาพยนตร์ภาคแรกแบบเป๊ะๆเลยไม่ว่าจะเป็นการที่เรนต้องเปลี่ยนชุดเพื่อเตรียมเข้าไปนอนใน hypersleep เหมือนกับที่ริปลีย์เคยทำมาก่อนแต่ทั้งสองก็กลับต้องไปสวมชุดอวกาศเพื่อหาทางจัดการกับซีโนมอร์ฟหรือ Offspring ที่ยังไม่ตายแทนก่อนที่จะหาทางจัดการมันออกไปจากยานจนได้ซึ่งนี่จะถือว่าเป็นหนึ่งในรายละเอียดที่เป็นการยกย่องถึงกันแบบฉากต่อฉากเลยทีเดียว การทำให้เคตกใจจริงๆในฉากที่เคต้องเผชิญหน้ากับซีโนมอร์ฟแถมยังมีของเหลวกระเด็นมาโดนนั้นเนื่องจากทางผู้กำกับต้องการให้นักแสดงอย่างอิซาเบลล่าเมอร์เซตรู้สึกตกใจจริงๆเขาจึงใช้ถังน้ำเย็นสาดลงไปที่ตัวของนักแสดงนั่นจึงทำให้ปฏิกิริยาของเธอที่เกิดขึ้นมามันจะมาจากความตกใจจริงๆของเธออย่างแน่นอน ช่วงเวลาในภาพยนตร์ สำหรับการคาดคะเนช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในโรมูลัสเราก็จะสามารถสังเกตได้จากตอนที่โรบอกกับทุกคนว่าเหตุการณ์บนยานนอสโตรโมจะเกิดขึ้นเมื่อราวๆ ยี่สิบ ปีที่แล้วนั่นจึงทำให้ในโรมูลัสริปลีย์ก็จะยังติดอยู่ในยานกู้ชีพก่อนจะตื่นขึ้นมาในภาพยนตร์ภาคที่สองที่จะถือว่าเป็น ห้าสิบเจ็ด ปีหลังจากเหตุการณ์บนยานนอสโตรโมนั่นจึงทำให้โรมูลัสก็จะอยู่ระหว่างภาพยนตร์ทั้งสองภาคพอดี การเรียกซีโนมอร์ฟด้วยรหัสและชื่อ ในตอนที่เจ้าหน้าที่รุกพูดถึงซีโนมอร์ฟที่เขาเคยเจอมาก่อน เขาจะทำการพูดรหัสและชื่อเต็มๆของมันออกมาว่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ หนึ่ง สอง หนึ่ง Xenomorph ซึ่งนี่ก็จะถือว่าเป็นการอ้างอิงไปถึงหนังสือภาพ Alien The Weyland Yutani Report ที่จะมีการระบุข้อมูลเต็มๆของชื่อบางชื่อของสัตว์ประหลาดตัวนี้ ที่ทางบริษัท Weyland Yutani พบเจอมา โดยพวกเขาจะทำการระบุตัวเลขเอาไว้กับบางตัว ที่พวกเขาสามารถเก็บข้อมูลของมันได้มากพอ
X X one two one Xenomorph.
โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับข้อเท็จจริง และสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ในภาพยนตร์ Alien Romulus ซึ่งเป็นภาพยนตร์ภาคต่อที่มีการขยายจักรวาล และทำให้มีเนื้อเรื่องรอยต่อระหว่างภาคเก่าๆออกมาได้อย่างน่าสนใจมากๆ และเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจาก Alien Romulus ปี สองพันยี่สิบสี่ นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ